อ่ะแล้ว
สองห้องครับ สองห้องบ่ใส่หางครับทดสอบครับ ประมาณ
อืม อ๋อมันไปไหน <laughs> ตกลงกลางโค้งเลยเนี่ย โอ้ยเย็นดีเนาะ
สุดยอดเลยครับสองห้องครับ สองห้องร้อยยี่สิบเซนครับ เห็นลมฝนครับ
จืดนี้แล้ว
โอ้
โอ้โหได้เงียนเลยนะเนี่ย
ร่วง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  เฮ้ยเฮ้ย
ลอยกลางโขง
เฮ้ยกลางโค้งครับผม
มันเปียกน้ำไรบ่แม่นติ
ลมฝนนะครับบาดมีบาดบ่มีครับบ่นี่คือลมหนาวครับ
โขงนั่นน่ะ เอามันคือไปทางน้ำโขงพ่อ
ลมมันไปทางไหนมันไปทางนั้น
อ๋อเหรอ มืดตึบเลย เพราะว่า เมฆมาปกคลุม พี่น้อง
สุดยอดเลยครับลมแห้งครับ
อ้าตกตกตก
สนุกกำลังเดือดครับได้ยินว่าครับ
<laughs> หลงโขง
เบาหัวเล็กน้อยครับ ต้องไฟเสือเงาๆครับเป็นไง
แม่เหยียบ พ่อมันลงกลางโขงนะ
สาวเลยสาวดึกด้วยเลย
<laughs> มันจะมาว่าล่ะน้ำไหลแหงขนาดนั้น โอ้ ฝนใหญ่แล้ว <laughs> มันเสีย
โอ้ยตัดได้ตรงหางมันออกว่าวะ
โอ้
คือการ์ตูนเนี่ยคือ
<laughs>
นั่นนะ
เจะเห็นอัน ตะลุงบอยมันแขน
นี่เป็นสองห้องร้อยยี่สิบเส้นครับ ขึ้นที่ดีครับ
<laughs> บัวใส่หาง
บ่ใส่หางครับขี้ข้านก่อหางครับ คือว่าผู้ใดสิใส่หางก็ได้นะครับเนาะใส่หางก็ขึ้นกัน ฟังทางคุณเป็นประเทศลาวนะครับ
สิเห็นว่า อ๋อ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 
นี่ครับนี่แม่น้ำโขงครับผมอยู่อำเภอศรีเชียงใหม่ครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นเมืองหลวงประเทศลาวครับผม
นครหลวงเวียงจันทน์
นี่ ล่มพัดไปทาง ลาวพอดีนะครับเนาะ ว่าวอยู่กลางโขงครับตอนนี้
โอ้ยปวดแขนข้างซ้าย
เอื้อนลมแห้งเจิดคักเลย
อ๋ออยู่เสียละ
ว่าน่ะเจอลมแห้ง
ว่ารถมาเด้อข้างหลัง อย่าถอยเด้อ
ข่อยสิอยากเดินไปแต่ข่อยย้านฝนไหล เดี๋ยวไปเดินอยู่ข้างใต้ฝนนะคะมีหม่องหลบ
แม่น
ทางนี้บ่มีหม่องหลบเด้
บ่แล้วมีแต่ศาลาพุ่นแล้ว ไปหาเจ้ากลับบ้านไปข้าง ไปทางนั้นนะบ้านเจ้า
ไปอีกวะ เอามาเล่าเลยเว้ย
เอาใจก็เอาเลย ละแล้วเวลาเก็บพ่อเฮ็ดยังไง ปล่อยกะไหลไปเลยนี่พ่ออย่าปล่อยเถอะ เดี๋ยวมันจะเก็บว่าทัน
โอ้ลมบนแห้ง
มันปวดแขน ปิ อ่ะ เก็บเหรอ
สาวฟังเสียงกันนู่
ขอนั่ง ปวดขา
นี่ลมหมดหัว
อืมปวดลงแล้ว เข้าตาแล้วเนี่ย
หัวลงหัวลงกับสต็อปต่อ
เอาให้มันทอดสิบนาทีกัน
โอ้สุดยอด โอ้ลงมาแล้วสวย สายสุดยอดเลยครับ ได้ยินเสียงสนุกครับพี่น้อง สนุกเดือดดีดีดิ มันลมมาแห้งวันไหนลมมาเป็นบาทเอาเนาะ
ปวดแขน อุ๊ยฝนตกเข้าตา ปิดนะสิบนาทีละ
โอเค